ฉียดตายเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจซะเองที่เกือบตายค่ะเพราะว่าได้มีการไปตั้งด่านตรวจแล้วก็ไปจับหนุ่มคนหนึ่งที่ท่าทีดูมีพิรุธจังหวะที่จับได้ปั๊บเนี่ยตำรวจก็ทำการค้นกระเป๋าช่วงที่ตำรวจกำลังค้นกระเป๋าสิ่งที่ผู้ชายคนที่โดนจับทำคือเอามือเปิดเสื้อหยิบของบางอย่างออกจากเอวแล้วก็ยิงในระยะกระชั้นชิดเลยค่ะ
มาถ่ายกับพี่นี่มาอยากถ่ายเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ ไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะ แต่อยู่โน่นด้านหลังก่อน เดี๋ยวดูดูดูมือพี่นะ ไม่มีอะไรนะ หยุด
คือมันเป็นการยิงแบบระยะเผาขนนะคุณผู้ชม
มามาถ่ายกับพี่นี่มาอยากถ่ายเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ใครมันจะไปคิดแล้วว่าเดี๋ยวนี้โจรผู้ร้ายพ่อค้ายามันจะกล้าขนาดนี้
ไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะ แต่
อืม
แล้วมีปืนพกติดเอวไว้กล้าที่จะยิงตำรวจด้วยนะคะดีนะที่พี่ตำรวจเขามีกล้อง
อยู่โน่น ด้านหลังก่อน เดี๋ยวดูดูดูมือพี่นะ ไม่มีอะไรนะ
ที่ติดอยู่ตรงบริเวณหน้าอกถึงเห็นช่วงวินาทีนั้นพอดี
มามาถ่ายกับพี่นี่มาอยากถ่ายเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
คือจังหวะนั้นเนี่ยพี่ตำรวจเขาก็ไม่ได้สังเกตเห็นแต่ว่าหนุ่มคนนี้ดูมีท่าทีผิดปกติไป
ไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะ
ครับ
เลยได้มีการเรียกให้จอดค่ะ
แต่อยู่โน่น ด้านหลังก่อน
อืม
พอเรียกให้จอดปั๊บเนี่ยก็ได้มีการทำทำการค้นกระเป๋าแล้วก็ให้หนุ่มคนนี้ดูว่าในมือพี่ไม่มีอะไรนะแต่ดูช่วงจังหวะวินาทีนี้คุณผู้ชม
เดี๋ยวดูดูดูมือพี่นะ
เขาหยิบปืนออกมาจากเอว
อืม
แล้วก็ชักปืนยิงตำรวจถึงสองนัดดีนะพี่ตำรวจเขาเบี่ยงตัวหลบได้
อืม
เขาก็เลยต้องวิ่งหนีไปตั้งหลักนะคะก่อนที่จะชักปืนของตัวเองเนี่ยขึ้นมาแล้วก็มีการยิงสวนกันค่ะแต่ก็เห็นใบหน้าของตัวผู้ก่อเหตุชัดเจนเลยนะคะที่เราเห็นกันอยู่นี้เนี่ยคือสิบตำรวจตรีอภิวัฒน์ค่ะมาลาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นตำรวจสายตรวจสภ.กำแพงแสน
อืม
สันกำแพงขออภัยคุณผู้ชมเขาบอกว่าช่วงจังหวะนั้นเนี่ยเขาเหลือบเห็นพอดีก็เลยได้มีการเอี้ยวตัวหลบแต่ถ้ามัวแต่ก้มดูในกระเป๋าอะ
ครับ
มามาถ่ายกับพี่นี่มาอยากถ่ายเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
แล้วไม่ได้เหลือบขึ้นมาเห็นเนี่ยโอ้โห อาจจะโดนยิงจนได้รับบาดเจ็บได้นะคะจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุค่ะก็พบรถจักรยานยนต์ของคนร้ายแล้วก็พบปลอกกระสุนปืนขนาด
ไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะ
เก้า มอมอ สามปลอกตกอยู่นั่นหมายความว่าคนร้ายยิงออกมาถึงสามนัด
อืม
ซัดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ได้มีการเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ได้มีการยึดรถจักรยานยนต์ของคนร้ายไว้เป็นของกลางค่ะความคืบหน้าล่าสุดค่ะทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภาคห้าและจังหวัดเชียงใหม่นะคะได้มีการสืบทราบจนรู้ว่าผู้ชายคนนี้ที่เห็นหน้าชัดเจนเนี่ยเป็นใครมาจากไหนชื่อแซ่ว่าอะไร
อืม ครับ
จนรู้ว่าตัวผู้ก่อเหตุนะคะชื่อว่านายวิภาค วงวันค่ะอายุสามสิบหกปีเป็นชาวเขาเผ่ามง
อืม
ซึ่งศาลเนี่ยได้มีการอนุมัติออกหมายจับแล้วนะคะในข้อหาพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่พร้อมกับอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนมีการพกพาไปในที่สาธารณะ
อืม
โดยไม่มีเหตุอันควรแต่พอไปสืบประวัติย้อนหลังผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ
ครับ ยังไงนะ
ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงกล้าควักปืนออกมายิงตำรวจในระยะเผาขนแบบนี้ประวัติของเขาเนี่ยโชคโชนเลยค่ะเพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำคดียาเสพติดและอาวุธปืน
อืม
รวมถึงครอบครองระเบิดด้วยค่ะ
อื
ตอนนี้เนี่ยทางชุดสืบสวนนะคะได้มีการลงพื้นที่ไล่ล่าตามจับอย่างเต็มที่ก็คาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ก็คือเป็นระดับแบบหัวจ่ายรายใหญ่ในพื้นที่เลยแหละ
ม โอ้โฮ
มีทั้งอาวุธปืนยาเสพติดระเบิด
เออ อะ ก็ต้องกวาดล้างกันไปนะครับ ต่อให้ต้องจับทุกวันก็ต้องทำนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ